ฟังธรรมะแล้วสุขใจไม่เศร้าหมอง เหมือนแสงทองส่องชีวิตจิตแจ่มใส กายงามสวยทุกวันคืนชื่นดวงใจ จิตผ่องใสแสงธรรมส่องครองความดี ใจดีเยี่ยมกายผ่องสวยด้วยธรรมะ งามอมตะงามน้ำใจไฟประสี งามวาจากายาสวยรวยใจดี ยอดเสน่ห์สีธรรมสถิตจิตเรืองรอง เจริญสุขสวัสดี เจริญศรีเจริญชน เจริญมรรคเจริญผล เจริญผลและ เจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน และในสถานที่ต่างๆที่ฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิตของอาตมาภาพ อาตมาภาพนั้นในนามของพระสันติ จารุธมฺโมแห่งวัดป่าสาลวันได้น้อมนำธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรยายในวันนี้ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพก็ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรม และพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงยิ่งของเราชาวพุทธ หัวข้อธรรมะในวันนี้นั้นอาตมาภาพใครขอยกหัวข้อธรรมะที่ว่า อัตตาหิปรมังปิโย ซึ่งแปลได้ใจความว่า ตนแลเป็นที่รักยิ่ง ดังนี้เป็นต้น เป็นหัวข้อธรรมะบรรยายในวันนี้ ซึ่งหัวข้อธรรมะนี้นั้นก็มีเนื้อหาสาระที่ดีมาก ซึ่งเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นก็ เข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าคำว่าตนแล เป็นที่รักยิ่งนั้น เรานั่นแหละ เป็นบุคคลที่เข้าใจได้ดีว่าเรานั้นรักตัวของเรา มากเลยทีเดียวต้อง คอยดูแลเอาใจใส่ร่างกายของเราอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจก็ตาม บุคคลผู้มีปัญญาหรือบัณฑิตผู้ฉลาดนั้น จะคอย ดูแลไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือว่าร่างกายนี้จะคอยดูแลอยู่เสมอ ในด้านของจิตใจก็จะมีธรรมะ เข้ามารักษาเป็นธรรมโอสถ ในด้านของกายาหรือร่างกายนั้น ก็จะคอยบริหารอยู่เสมอออกกำลังกาย แล้วก็ ชำระร่างกายอยู่เสมอ มีการ ขัดชีชวีวันเป็นต้นให้ดูผ่องใสสวยงาม ดังเช่นเราจะ รู้สึกได้เลยว่าถ้าเรารักษาสุขภาพร่างกายของเรานี้ อยู่เสมอเราจะเป็นบุคคลผู้ที่มีความ สดใส คือมีความสุข อยู่กับชีวิตประจำวัน โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เบียดเบียนได้ง่าย ถ้าเรา รู้จักชำระร่างกายแล้วก็บริหารอยู่เสมอก็จะแข็งแรง ถ้าเราไม่บริหารร่างกายก็ดี ไม่ชำระร่างกายอยู่เสมอก็ดี โรคภัยไข้เจ็บก็จะเข้ามาเบียดเบียนร่างกายของเรา จิตใจเราก็จะเป็นทุกข์ได้ฉันใดก็ฉะนั้น ยิ่งจิตใจนี้สำคัญมาก ถ้าเรา มีธรรมะเข้ามารักษาอยู่เสมอ ซึ่งหัวข้อธรรมะก็บอกอยู่แล้วว่าตนแลเป็นที่รักยิ่ง เมื่อเรารัก ตนของเรา ตนของเราในที่นี้ก็คือดวงจิตของเรานี่แหละเรียกว่า ตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งจะติดตาม เราไปอยู่เสมอคือดวงจิตร่างกายนี้ก็เป็นของโลกก็ต้องทิ้งไว้บนโลกมนุษย์ของเราใบนี้ เมื่อเราเสียชีวิตแล้วก็จะ มีการจาก ระหว่างดวงจิตกับร่างกายต้องแยกจากกันโดยอัตโนมัติ ดังเช่นเราเห็นตามเคหสถานบ้านเรือนของเราอยู่เสมอนั่นแหละ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มิฉะนั้นบุคคลใดก็ตามถ้า รักใคร่ในร่างกายของตนเอง หรือรักใคร่ตัวตนที่แท้จริงของตนเองคือดวงจิตนี่แหละ แล้วก็รักทั้งดวงจิตรักทั้งร่างกายก็จะรู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บุญกิริยาวัตถุ10ประการนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ ก็คือข้อที่1นั้น ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน บุคคลผู้มีปัญญาจะทำอยู่เสมอ ประการที่2ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ประการที่3ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ประการที่4อปัจจายนามัยบุญสำเร็จด้วยการประพฤติถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ประการที่5เวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบ ข้อที่6นี้ประการที่6นี้ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ประการที่7ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ เรียกว่าอนุโมทนาส่วนบุญที่บุคคลอื่นกระทำแล้วเป็นต้น ประการที่8ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเราฟังธรรมแล้วเราจะเกิดมีดวงตาเห็นธรรมมีความสุขสดชื่นในดวงจิตของเรานั่นเอง ประการที่9ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมซึ่งการแสดงธรรมนี้เราสามารถนำธรรมะไปบรรยายบอกเล่าให้กับเพื่อนสาธมิกของเราได้เช่นกันถ้าเราเป็นฆราวาสก็ทำได้ให้กับเพื่อนเราบอกให้เพื่อนเราทำคุณงามความดีนี่ก็เรียกว่าเป็นการ ให้ธรรมะด้วยเช่นกันคือการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงนั่นเองประการที่10ประการสุดท้ายทิฏฐุชุกรรม คือการทำความเห็นให้ตรงให้ถูกต้องตรงกับมรรคมีองค์8ประการนั่นเองซึ่งอาตมาภาพก็เคยบรรยายไปแล้วก็ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธินั่นเองเรียกว่าทำความเห็นให้ตรงกับมรรคมีองค์8ประการมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง เพราะชีวิตของมนุษย์คนเรานั้นเกิดมา ก็ต้องมีอุปกิเลสที่จรมาไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงต่างๆนานาประการถ้าเรามีความสุขอาถรรพ์รื่นเริงในธรรมซึ่งใครก็ตามถ้าทำบุญกิริยาวัตถุ10ประการ ครบบริบูรณ์สมบูรณ์หรือว่าไม่ครบก็ตามทำข้อใดข้อหนึ่ง ก็ดี ก็จะเกิดความสุขที่ดวงจิตถ้าเรามีความรักเกิดขึ้นที่ดวงจิตของเราความรักนั้นก็จะเป็นความรักที่ดีที่งามแล้วก็เป็นความรักที่ ยอดเยี่ยม มอบความรักที่บริสุทธิ์ให้แก่คนที่เรารักได้แล้วก็ชีวิตของเราก็จะดำเนินไปด้วยความผาสุกฉันใดก็ฉันนั้นเพราะความรักนั้น เกิดขึ้น ได้อย่างมีเหตุผลอย่างมีลำดับก็คือเริ่มจาก 1 ความพึงพอใจ 2 ความชอบ 3 ความรัก 4 ความหลง ความพึงพอใจคือความรู้สึก ดีๆในจุดจุดหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆความชอบคือการมองเห็นถึงจุดยืนของตนในการที่เรานั้นมีความต้องการโดยอาจจะมีเหตุผลของความชอบดังนี้คือ 1 ชอบที่หน้าตา 2 ชอบที่นิสัย 3 ชอบที่ความสามารถ 4 ชอบที่ฐานะ ความรักในเชิงอุดมคติคือความชอบความพึงพอใจความจริงใจความปรารถนาดีความหวังดีความบริสุทธิ์ใจโดยไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบแทน ความหลงไหลความผูกพันความห่วงหาความอาทรความเข้าใจความห่วงใยความใส่ใจความคิดถึงความอบอุ่นความนุ่มนวลความอ่อนโยน ความอ่อนแอความอ่อนไหว ความสุขความเสียสละ เป็นต้น ซึ่งความรักในเชิงทิฏฐิก็คือความหึงหวงความเสียใจความผิดหวังความเจ็บปวดความชิงชังความกร้าวร้าวความรุนแรงความโกรธแค้น เป็นต้น เพราะการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของคนสองคนที่มาอยู่ร่วมกันปรับตัวเข้าหากัน ได้โดยมีเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และประสานคนทั้งสองคนนั้นให้เกิดความใกล้ชิดสนิทสนมและเกิดความ เป็นปึกแผ่นผูกพันจนทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจและเกิดมีความผาสุกตามมานั่นแหละคือความรักที่เราแสวงหาในโลกีวิสัย ส่วนความรักในทางของพระพุทธศาสนานั้นท่านได้จำแนกเรื่องราวของความรักไว้มีประการต่างๆคือ 1. ความรักที่เกิดจากกามฉันทะคือความพอใจในกาม หรือความเร่าร้อนความกระหายที่อยากจะได้ในสิ่งตนพึงปรารถนาหากได้มาตามใจตนปรารถนาแล้วผู้นั้นก็จะมีความชื่นชมยินดีมีความสุขทั้งทางกายและใจ ถ้าต้องประสบกับความผิดหวังจิตใจของผู้นั้นก็จะมีแต่ความโทมนัสเศร้าโศกเสียใจและเกิดความทุกข์ กายทุกข์ใจติดตามมากินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายสูบซีดเศร้าหมองเบื่อโลกเบื่อชีวิตเบื่องานเบื่อการมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายขาดสติสัมปชัญญะเป็นต้น ส่วนความรักที่สมหวังนั้นจะช่วยสร้างสรรค์ความสุขกายสบายใจให้แก่บุคคลนั้น แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวัง ตั้งสติมั่นควบคุมให้อยู่ในขอบเขตไม่ให้เกินเลยไปจนถึงขั้นแปรสภาพเป็นความหลง หรือโมหะคือทำให้คนคนนั้นขาดสติสัมปชัญญะไปได้ โดยที่มนุษย์ยังเป็นสัตว์โลกที่ต้องเกี่ยวข้อง สัมผัสรับรู้กับอารมณ์ต่างๆอยู่เป็นประจำวันจึงไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นอกจากจะได้มีการศึกษาและประพฤติปฏิบัติธรรมตามพระสัทธรรม คำสอนของพระบรมศาสดามากเพียงพอจนบังเกิดความรู้ความเข้าใจ สื่อสำคัญที่มีส่วนสร้างสรรค์มีบทบาทมีอิทธิพลสำคัญที่สร้างอารมณ์รักความพึงพอใจขึ้นนั้นได้แก่อายตนะทั้ง5คือ การรับเอารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมาปรุงแต่งเป็นอารมณ์สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้คงทนถาวรกาลเวลาอายุไขและวัยที่เปลี่ยนไป มีส่วนที่จะบั่นทอนความรักความต้องการในลักษณะ เช่นนี้ลงไปตามลำดับ ความรักในลักษณะเช่นนี้จึงไม่มีความจีรังยั่งยืนคงทนถาวรอย่างไรก็ตาม ความรักในลักษณะเช่นนี้เป็นความรักที่เกิดตามธรรมชาติที่เป็นความ ลำบากยากยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงได้เพราะเป็นผลคือวิบากของกรรมที่ได้มีขึ้นในอดีตชาติภพที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาส ซึ่งผูกพันให้กลับมาเกิดร่วมกันได้พบกันและมีจิตรักใคร่ลึกซึ้งผูกพันต่อกันโดยไม่เลือกความแตกต่างในเรื่องชาติศาสนาฐานะวัยและวงตระกูล เป็นต้น การมีสติยึดมั่นอยู่ในหลักธรรมะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ประการที่2ความรักที่เกิดจากความเมตตาซึ่งมีอยู่ในจิตวิญญาณของมนุษย์โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาชนชั้นวัยเวลาสถานที่ และสามารถแผ่กระจายไปได้ทุกหนทุกแห่งอย่างไม่มีขอบเขตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับจิตวิญญาณของมนุษย์ตั้งแต่ต้นคำว่าเมตตาหมายถึงไมตรีความรักความปรารถนาดีความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจดีต่อกันความใฝ่ใจความต้องการสร้างเสริมประโยชน์สุขให้แก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เมตตาจัดเป็นธรรมขั้นพื้นฐานของใจขั้นแรกในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลซึ่งทำให้มอง กันในแง่ดีหวังดีต่อกันพร้อมที่จะรับฟังและเจรจากันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ยึดเอาความเห็นแก่ตัวมีอคติคือความโกรธความเกลียดเป็นที่ตั้ง ตามหลักของพระพุทธศาสนาถือว่าเมตตาธรรมเป็นองค์ธรรมลำดับแรกที่จะก้าวไปสู่ความเป็นพรหมคือพรหมวิหารสี่มีเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นต้นซึ่งเป็นคุณลักษณะ ของผู้ที่ประเสริฐยิ่งที่จะได้สามารถพัฒนาในด้านของจิตใจตนให้ฝังแน่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ได้มากเพียงใดย่อมมีโอกาสที่จะพัฒนาจิตใจของตนให้ก้าวหน้า เข้าไปสู่องค์ธรรมอื่นๆได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสามารถอธิบายไว้ได้ดังนี้คือ 1. ผู้ที่มีเมตตาจิตไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนย่อมเกื้อกูลสร้างความแข็งแกร่งให้แก่องค์ธรรม คือศีลสมาธิและปัญญาทำให้เกิดสติระลึกรู้ว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกได้มากยิ่งขึ้น และมีความเมตตาปรารถนาจะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ได้ ประการที่ 2 ผู้ที่มีความกรุณาคือผู้ที่มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ มีจิตใจดีงาม ยามพบเห็นมีใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และชอบการให้ทำบุญสุนทาน เป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเกื้อกูลผู้อื่นหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่ผู้ที่มีความทุกข์โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เพราะการให้ทานในลักษณะต่างๆนั้น สามารถเป็นเครื่องมือประหัตประหารราคะกิเลสตัณหาคือความโลภได้เป็นอย่างดี ประการที่ 3 ผู้ที่มีมุทิตาจิตคือผู้ที่มีความชื่นชมยินดี หรืออนุโมทนาเมื่อเห็นบุคคลอื่น มีความสุขหรือได้ดีย่อมสามารถดับกิเลสคือความอิจฉาริษยาซึ่งเกิดจากโทสะคือความโกรธความโมหะ คือความหลงลงได้ ประการที่ 4 อุเบกขาธรรมนั้นจะทำหน้าที่เหมือนเกราะหรือเป็นเหมือนกำแพงปราการที่ขวางกั้นไม่ให้สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางทวารต่างๆมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นต้นเข้ามากระทบจิตใจได้ จิตได้รับการพัฒนาให้อยู่ในสภาพเป็นกลางไม่สั่นสะเทือนหวั่นไหวเป็นอิสระสงบนิ่งอยู่เสมอในอารมณ์เดียว คือวางเฉยไม่รับรู้อารมณ์อื่นๆซึ่งเท่ากับอาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ ค่อยๆสงบลง ความเป็นอวิชชาคือความไม่รู้จึงถูกดับลงและเท่ากับเป็นการตัดวงจรชีวิตคือปฏิจจสมุปบาทให้ขาดสะบั้นลงไปได้ เพราะความรักที่เกิดจากความเมตตานั้นจึงมีอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนนับตั้งแต่การปฏิสนธิซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต จึงเป็นวันจุติที่เป็นวัน จนถึงวันสิ้นอายุไข เป็นความรักระหว่างพ่อแม่ กับลูก ระหว่างญาติพี่น้องกับมิตรสหายระหว่างบุพการี กับลูกหลานระหว่างครูอาจารย์กับศิษย์ระหว่างหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ในชุมชนกับผู้อ่อนอาวุโสกว่าในชุมชนนั้น รวมทั้งระหว่างสามีซึ่งถือว่าเป็นผู้นำของครอบครัวกับภรรยาและบริวารในครอบครัวเดียวกัน เป็นต้นความรักในลักษณะเช่นนี้จะสร้างความห่วงใยเอื้ออาทรสามารถ พัฒนา ปลูกฝังในด้านของจิตใจให้เจริญเติบโตขึ้นได้โดยง่าย จัดเป็นความรักที่มีความ วัฒนาถาวรและสมบูรณ์อยู่ในตัว และเป็นความรักที่เสริมสร้างความสุข ทางกายใจและสร้างสันติสุขให้แก่มวลชนทั้งปวงได้อย่างแท้จริง กล่าวโดยสรุปความรักซึ่งเกิดจากความเมตตาเป็นความรักที่สร้างความสุขให้ได้อย่างแน่นอน และเป็นความรักที่สร้างขึ้นได้ โดยไม่ยาก คือสร้างจากทางกาย ทางวาจาและทางใจ ไม่ต้องลงทุนลงแรง เพราะเป็นการนำเอาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในตัวและด้านจิตใจของเรานั้นมาพัฒนา ส่วนผู้ที่ยังอยู่ในวัยรัก ยังมีความปรารถนาพึงพอใจในกามตัณหา ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ของธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไป ที่มีกิเลสอยู่แล้ว หากได้มีการพัฒนาความรัก นั้นให้มีเมตตาประกอบเข้ามาดวงจิตแล้ว ควบคู่กันไปตั้งแต่ต้นย่อมสามารถพัฒนาในด้านจิตใจของตัวเราเองนั้น ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ที่มีศีล มีสมาธิและปัญญาได้ และชีวิตของเราก็จะพบกับความสันติสุขอย่างแท้จริง ดังนี้เป็นต้น อันนี้เป็นธรรมะ ภาษิตย่อๆซึ่งอาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้ ซึ่งเป็นบทความเกี่ยวกับ ความรักความผูกพันต่างๆ และการทำคุณงามความดีมีมากมายหลายประการ ซึ่งอาตมาภาพก็นำมาบรรยาย ซึ่งการทำความดีนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า ความดีเหล่านี้จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ถ้าเราเป็นบุคคลผู้ที่มีสติมีปัญญา หรือเป็นนักปราชญ์บัณฑิตผู้ฉลาดอยู่แล้ว บุคคลประเภทนี้ก็จะ นำเอาบุญกุศลมีประการต่างๆ เข้ามาประกอบไว้ในดวงจิตของเรา นี่แหละ บุญกิริยาวัตถุ10ประการนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็มีทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานนี้ บุคคลผู้มีสติปัญญาจะทำกันอยู่เสมอ เพราะว่าเป็นการเสริมสร้างเอาซึ่งบุญกุศลและก็ประดับ บารมีของตนเอง ไม่ว่าชาตินี้เราก็เสริมบารมีเราแล้วยังไม่พอ บุญบารมีนี้จะเสริมไปถึงชาติหน้าด้วย 2. ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล โดยการรักษาศีล5ศีล8เป็นต้น ก็จะเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวรต่อไปในภายภาคหน้าได้ ประการที่3ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คือก่อนหลับนอนฟังธรรมะเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิวันละ1นาทีไปจนถึง10นาที20นาทีไปเรื่อยๆ พัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น ถ้าเรามีความ สุขความทุกข์ประการใดเราก็นำไปพินิจพิจารณาในสมาธิได้ก็จะเบาบางผ่อนคลายลงไปจากดวงจิตของเรา ซึ่งความทุกข์นั้นก็จะ เบาบางลงไปได้ฉันใดก็ฉันนั้น ประการที่4อปัจจายนะมัยบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ นี่สำคัญมากถ้าเราทำได้นี่จะเป็นการลด ทิฏฐิมานะของเราให้น้อยลงและบุญก็จะเกิดก็จะเป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่5วยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบ คือชอบด้วยมรรคมีองค์8ประการนั่นแหละ กิจใดที่ชอบไม่ผิดศีลผิดธรรมนั่นแหละก็ทำไปเถิดก็จะเกิดผลได้ฉันใดก็ฉันนั้น ประการที่6ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ เมื่อเราทำบุญมาแล้วเราก็พยายามอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้กับ เจ้าเวรนายกรรมหรือว่าวงศาคณาญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะเป็นการ แผ่เมตตาให้กับเพื่อนสาธมิกของเราด้วยก็จะเป็นการดี ประการที่ 7 ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ เมื่อเราเห็นบุคคลอื่นทำบุญทำกุศลอยู่เราก็ ถ้าเป็นเพื่อนเราที่รู้จักกันเราก็ยกมือใส่หัวสาธุว่าสาธุบุญที่เพื่อนเราทำนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ด้วยก็แล้วกันด้วยความบริสุทธิ์ของจิตใจเพราะเราร่วมอนุโมทนาก็ได้บุญได้เช่นกันเดียวกัน ประการที่ 8 ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมนี้สำคัญมากเราฟังธรรมอยู่เสมอเราก็ต้อง อุทิศเอาบุญที่เราฟังธรรมนั่นแหละบุญก็จะเกิดขึ้นด้วยบุญที่เราฟังธรรมนี่แหละเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่พอสมควร ประการที่ 9 ธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราแสดงธรรมเสร็จแล้วเราก็ได้บุญเกิดขึ้นจากการแสดงธรรมนั่นแหละให้กับเพื่อนสัตมิกของเรา ประการที่ 10 ทิฏฐุชุกรรม คือการทำความเห็นให้ตรงตรงตาม ศีลสมาธิและปัญญาแล้วก็มรรคมีองค์8ประการนั่นแหละที่อาตมาภาพ กล่าวมาแล้วจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราทำอยู่เสมอก็จะทำให้เรานั้นไปพบกับความรักที่ดีถ้าเราไปเจอคนรักก็จะไปเจอกับคนรักที่ มีจิตใจดีงาม ไม่ทำร้ายเราด้วยกายวาจาและใจเห็นเราอยู่ที่ไหนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส ให้กำลังใจเราอยู่เสมอเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากลำบากก็จะไม่ซ้ำเติมเรานี่คือคนรักที่ดีคือคนรักที่ห่วงใยเราด้วยใจจริงจะนำธรรมะมาคอยสอนเราอยู่เสมอแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่เสมอนี่แหละเป็นสิ่งที่เราได้พบได้เห็นด้วยบุญกุศลที่เราสั่งสมมาชั้นใดก็ฉันนั้น อันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าความรักในทางของพระพุทธศาสนานั้นก็เป็นความรักด้วยพรหมวิหารสี่นั่นแหละที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ก็มีความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอยู่ในดวงจิตของเรา ก็จะเป็นสิ่งที่เรานั้นมีความสุขถ้าเราไปเจอบุคคลใดก็ตามถ้าเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตามถ้าบุคคลคนนั้นมีจิตเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา เราก็จะมีความสุขเวลาอยู่ใกล้เราก็จะมีความสุขเวลาห่างไกลเราก็จะคิดถึงบุคคลนั้นเพราะว่าบุคคลนั้นจะนำประโยชน์สุขมาให้เราเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามยามที่เรามีภัยก็จะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับเรา ได้ด้วยคำพูดคำจาต่างๆนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน ให้กันอยู่เสมอนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำไปพิจารณาแล้วว่า วันนี้เราต้อง ตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเพราะว่า บ้านเมืองของเราก็ต้องการสิ่งเหล่านี้แหละให้เกิดขึ้นภายในบ้านเมืองเพราะว่า ถ้าเราพูดจาแต่สิ่งที่ดีต่อกันมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้แก่กัน เปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่คือมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาให้แก่กันอยู่เสมอเราก็จะไม่ทำร้ายกัน อาวุธสงครามต่างๆก็จะไม่ มีประโยชน์เลยที่เราจะต้องนำมาหรือหยิบมา ประหัตประหารกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง ที่เกิดขึ้นจากความโลภความโกรธความหลงทั้งสิ้นที่ทำให้เราต้องมาทำลายล้างซึ่งกันและกันเพราะว่า เราขาดธรรมะนั่นเองคือขาดศีลขาดสมาธิขาดปัญญาที่เราไตร่ตรองแล้วก็ ขาดความรักที่ดีงามที่มอบให้แก่กันอยู่เสมอนี่แหละ ถ้าเรามีคนรักอยู่แล้วเราก็นำหัวข้อธรรมะเหล่านี้แหละไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็มอบความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักแท้ให้แก่กันอยู่เสมอถ้าสิ่งใดไม่ควรหรือสิ่งใดควรสิ่งใดผิดหรือไม่ผิดก็ตามเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยเหตุด้วยผล มีเหตุมีผลพูดคุยกันด้วย จิตใจที่ประกอบไปด้วยปัญญาแล้วก็ประกอบไปด้วยศีลสมาธิอยู่เสมอนี่แหละ จึงเป็นสิ่งที่เรานั้น ต้องนำไปพินิจพิจารณาแล้วก็มอบให้แก่กัน สิ่งใดที่เราไม่รู้ก็แลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นมีอะไรสงสัยก็ ถามไถ่ซึ่งกันและกันถ้ามีอะไรเข้าใจผิดก็คุยกันด้วยดีเราจะไปมองกันในแง่ร้าย บางที สมมติว่า เรา มีเพื่อนอยู่ มากมายอันนี้จะเห็นได้เลยว่า จะมีบุคคลผู้ที่ปรารถนาไม่ดีกับเราก็มีมาอาจจะมายุยงส่งเสริมให้แตกร้าวสามัคคีขึ้นได้เราก็ต้องเข้าไปถามทักทายถามไถ่กันอยู่เสมออันนี้จะ เห็นได้ชัดๆเลยว่าในโลกมนุษย์ของเราใบนี้จะมี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่เสมอจึงเกิดความแตกแยกกันขึ้น ในบ้านเมืองของเราก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจกันไม่คุยกันเป็น เหตุเป็นผลนั่นแหละไม่มีความรักความเมตตาที่ดีต่อกันมองกันในแง่ร้ายสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินขึ้นได้ดังเช่นเราจะเห็นได้ตามเคหสถานบ้านเรือนของเรานั้นก็เพราะว่า เราขาดความเมตตาต่อกัน คือขาดความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องน้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้ววันนี้ อาตมาภาพจึงมีภาษิตท้ายธรรมะ ซึ่งเกี่ยวกับความรักความผูกพันต่างๆมาบรรยายในท้ายธรรมะในวันนี้ซึ่งมีใจความย่อๆและมีใจความว่า กามฉันทะ ความพอใจรักใคร่นั้น มีสุขทุกข์คละเคล้ากันคนฝันหา ยิ่งรักมากเศร้าโศกมากยามจากลา รักน้อยหนาเศร้าโศกน้อยค่อยบรรเทา รักบริสุทธิ์พรหมวิหารสี่ ดียอดนัก เป็นเสน่ห์ล้ำทำเป็นหลักรักไม่เหงา มีทานศีลภาวนาเยี่ยมเปี่ยมใจเรา ช่วยบรรเทาแอบรักเขาเหงาลางเลือน การทำดีมีเมตตาอารีรัก กรุณาหลักความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเพื่อน รักญาติมิตรรักพี่น้องผู้ครองเรือน เป็นแรงใจให้เพื่อนๆคอยเตือนใจ เหมือนอาจารย์คอยสอนศิษย์ จิตรักยิ่ง สอนทุกสิ่งให้ศิษย์นี้ดีแจ่มใส มุทิตาเยี่ยมเปี่ยมดวงจิตคิดอภัย อุเบกขาใหญ่สุขยาวไกลใจร่มเย็น ดังนี้เป็นต้น อันนี้เป็นภาษิตท้ายธรรมะซึ่งอาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้ จึงเป็น ภาษิตที่เกี่ยวกับความรักความผูกพันและก็ เชื่อมโยงไปด้วยพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นต้นนำมาบรรยายในวันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เราชาวพุทธทั้งหลายนั้นจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็มอบความรัก ที่เปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่นี่แหละให้แก่กัน เราไม่เข้าใจกันเราก็พูดคุยกันด้วยดี เราอย่าไปมองกันในแง่ร้าย เพราะ การมองกันในแง่ร้ายนี้จะเป็นภัย อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็จะเกิด สงครามเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ของเราใบนี้ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจกันนี่แหละ ถ้าโลกมนุษย์ของเราใบนี้มีธรรมะ คือมีความเมตตากรุณามุทิตา และอุเบกขาให้แก่กันอยู่เสมอ โลกของเรานี้ก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกดังเช่นภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ฉันใดก็ฉะนั้นเพราะว่า สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เรานั้น บำเพ็ญอยู่เสมอก็คือศีลสมาธิและปัญญารวมไปถึงบุญกิริยาวัตถุ10ประการที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้ จึงเป็นหัวข้อธรรมะต่างๆมากมายเลยทีเดียว ถ้าเรายังไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติก็ต้อง ทำใจให้บริสุทธิ์แล้ววันนี้เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอเราก็จะเกิดความบริสุทธิ์ขึ้นที่ดวงจิตของเราได้ฉันใดก็ฉันนั้น ซึ่งหัวข้อธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้มีหัวข้อธรรมะที่ว่า อัตตาหิปรมังปิโย ซึ่งแปลได้ใจความว่าตนแลเป็นที่รักยิ่ง ดังนี้เป็นต้นจึงเป็นหัวข้อธรรมะที่ดีมากในวันนี้ ก่อนสิ้นสุดในการบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้อาตมาภาพก็พิจารณาว่าสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพก็ขออวยพรให้เราชาวทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ดังบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตมาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้